กลับเข้าสู่รายการ The Family Business เปิดความคิดธุรกิจครอบครัวนะครับและก่อนที่เราจะไปทราบผลโหวตของสมาชิกในครอบครัวขออนุญาตถามน้องๆนะครับจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกันก่อนนะครับว่าน้องๆแต่ละท่านนั้นเชื่อในแนวความคิดของใครเพราะว่าอะไรครับ ใครพอจะให้คำตอบได้บ้างครับ เชิญครับ
ผมสนับสนุนความคิดทางคุณแม่นะครับบางทีผมว่าโรงงานเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นมาหนึ่งแล้วเนี่ยที่เหลือมันจะตามมาเองครับผมว่าอันนี้น่าจะเป็นทางที่ work ที่สุดแล้วครับแล้วปลอดภัยด้วยครับ
ผมสนับสนุนความคิดของทางฝ่ายลูกนะครับเพราะว่ารัฐบาลก็เปิดไฟเขียวแล้วแล้วก็นี่เป็นวาระแห่งชาติด้วยครับและทางลูกได้ศึกษาเกี่ยวกับลดปัญหาความเสี่ยงมาเป็นอย่างดีครับ
หนูสนับสนุนฝ่ายคุณแม่นะคะเพราะว่าทำทีละโรงเวลาเกิดปัญหาเราก็จะได้แก้ไขไปทีละโรงงานนะคะ
ผมขอสนับสนุนทางด้านคุณลูกนะครับผมเพราะว่า ไหนๆก็จะทำแล้วก็ทำไปให้สุดเลยครับ
ก็ 2-2 นะใกล้เคียงกันมากเลยนะ 2-2 มาดูนะครับผลโหวตของคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่งกันก่อนนะครับวันนี้ผลโหวต สูงถึง 65% ครับ และคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่งเชื่อในแนวความคิดของ คุณแม่ครับ โอ้ 65% เลยนะฮะเชื่อคุณแม่นะเดี๋ยวมาดูผลโหวตของสมาชิกในครอบครัว ถิ่นสันติสุขขอเชิญสมาชิกทุกๆท่านที่หน้าเวทีเลยครับ
เลือกดีๆนะคะ
มีการขู่กันเล็กน้อยด้วยนะฮะ ท่านแรกนะครับเป็นคุณบอย คุณบอยเป็นลูกพี่ลูกน้องกับทางคุณเพลินนะฮะคุณบอยครับ คุณบอยจะโหวตให้กับใครครับ
ไม่มอง
มีการจ้องหน้ากันด้วยนะ
หันมา
ผมขอโหวตให้กับ คุณลูกครับ
มาที่ท่านต่อไปนะครับน้าเล็ก เป็นน้าของคุณเพลินนะครับ น้าเล็กครับ น้าเล็กจะโหวตให้กับใครครับ
เอาน้ำ
ขอเลือก คุณแม่ค่ะ
เสมอกันแล้วนะครับ1-1นะครับมาที่ท่านที่3น้าภัย
เครียดนะเนี่ย
น้าภัยจะโหวตให้กับใครครับ1-1แล้ว นะภัยไม่กล้ามองหน้าคุณเพลินเลย
ในฐานะของหัวหมู่ทะลวงฟันนะครับผมโหวตให้กับ คุณลูกครับ
โอ้โห แหมนึกว่าจะเลือกคุณแม่นะ
ค่ะขอบคุณค่ะมาถูกทางค่ะ
นำไปแล้วคุณเพลินนำไปแล้วนะ2-1นะครับมาที่ท่านต่อไปน้องแพรวนะครับเป็นน้องสาวของทางคุณเพลิน น้องแพรวครับน้องแพรวจะโหวตให้กับใครครับ
เลือกยากมาก โอ๊ย งานนี้ขอเลือกคุณแม่ค่ะ
มีการตัดพี่ตัดน้องกันไหมฮะ
ไม่ตอนนั้น
ยังนะใจเย็นใจเย็น
เขาบอกว่าเดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวเขาจะช่วยจะอะไรอย่างนี้นี่
เหรออันนี้ผมไม่รู้เดี๋ยวกลับไปเคลียร์กันเองผมไม่รู้ เรื่อง
Step by step step by step
ตอนนี้นี่นะฮะคะแนนเสมอกัน2-2แล้วท่านสุดท้ายเป็นคุณพ่อ คุณพ่อครับถามก่อนว่าหนักใจไหมครับ
หนักใจตั้งแต่ตอนเขาทำงานกันแล้วฮะ
คุณพ่อจะโหวตให้กับใครครับ
ซีโร่เวสจำกัดมหาชน
ซีโร่เวสจำกัดก็โอเคนะ
ถึงข่าวต้องเลือกนะครับ
ครับ
เลือกฝั่งลูกครับ
โอ้โห เลือกฝั่งลูกนะฮะ ผลสรุปแล้วนะครับสมาชิกในครอบครัวถิ่นสันติสุขนะครับโหวตให้กับคุณเพลินชนะไป3-2ครับ มาถึงการตัดสินนะครับจากท่านประธานสูงสุด เชิญครับท่านประธานครับ
ก่อนจะตัดสินนะคะต้องถามเพิ่มเติม ทุกคนที่เป็นสมาชิกครอบครัวเนี่ยอยู่ในธุรกิจของราชาอิควิปเมนต์ใครคนไหนมาช่วยคุณเพลินในธุรกิจของ Zero Waste บ้างคะหนูใช่ไหมน้าภัยด้วยเปล่าหูหมูทะลวงฟันใช่ไหม
อ๋อหมูทะลวงฟันไปทะลวงอะไรนะ
หัวหมูทะลวงฟันครับ
โอเคทำไมถึงเข้าข้างเพลินคะ
เผอิญอยู่หน้างานตลอดนะครับ
อยู่หน้างาน
ครับอยู่หน้างานตลอดเพราะนั้นจะเข้าใจวิธีคิดหรือปัญหาต่างๆจะรู้ทั้งหมดชั่วโมงนี้ ต้องทำต้องเดินให้ได้จะทำให้เราสำเร็จโดยเร็ว
พูดเหมือนกับว่าต้องตอนนี้แหละ
ผมมองว่ามันเหนื่อยเท่ากันนะครับจะเริ่มทีละหนึ่งหรือทีเดียวเนี่ยเหนื่อยเท่ากันเพราะยังไงเราก็ทำงานเต็มร้อยอยู่แล้ว
คุณพ่อพิชัยเนี่ยเป็นประธานกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานทดแทน
ครับ
ของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยด้วย
ครับ
ตำแหน่งตรงนั้นนะเป็นตำแหน่งที่น่าจะเข้าใจแล้วก็มีบทบาทสำคัญที่จะอธิบายให้รัฐบาลฟังถึงปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมาแล้วกลุ่มพลังงานทดแทนเนี่ยนะคะที่สนใจจะทำธุรกิจอันเนี้ยที่ผ่านมามีอุปสรรคเนี่ยคุณพิชัยก็ได้ช่วย กับสภาอุตสาหกรรมที่จะทำรายงานเรื่องนี้ให้กับท่านนายกรัฐมนตรีทราบจนนำมาสู่นโยบายอันนี้หรือเปล่าคะ
จริงๆพลังงานทดแทนมีหลายหลายอย่างตั้งแต่สายลมแสงแดดตั้งแต่โรงไฟฟ้าชีวมวลโรงไฟฟ้าขยะนะครับต้องยอมรับตรงๆว่าจะเป็นธุรกิจที่มีคนมาหันมาสนใจและมีความเป็นไปได้เมื่อท่านนายกให้เป็นวาระแห่งชาติอย่างที่คุณแม่พูดมาแต่ต้นเกือบจะ10หน่วยงานที่พยายามเข้ามามีส่วนในการตัดสิน แล้วก็หลายๆหน่วยงานประกาศเวฟ ไอ้ที่ต้องติดปัญหาทั้งหมดไป
เพราะสถานการณ์มันเปลี่ยนไปจาก5ปีที่แล้วเนี่ยมากเลยใช่ไหมคะ
เปลี่ยนมากครับ
ในเรื่องกฎระเบียบนโยบายที่สนับสนุน
นาทีนี้อาจจะเหลือแค่1หรือ2หน่วยงาน
ด้วยเหตุนี้คุณพ่อก็เลยมาเข้าข้างคุณลูกประเด็นถกเถียงกันอย่างเงี้ยระหว่างคุณลูกกับคุณแม่เนี่ยมีบ่อยไหมคะ
ตอนนี้ไม่บ่อยครับเพราะว่ากลับบ้านแล้วคุณลูกไม่ให้พูดครับ ถ้าพูดต้องทะเลาะกันฮะ
เป็นเรื่องธรรมดาค่ะของครอบครัว แต่ก็เห็นความน่ารักนะระหว่างคุณลูกคุณแม่น้องแพรวระหว่างที่จะเลือกใครนะคะก็เป็นความกุ๊กกิ๊กน่ารักนี่แหละของครอบครัวคุณแม่จะวางมือเมื่อไหร่คิดว่าจะวางมือไหม
อยากให้เกษียณ
แล้วถ้าคุณแม่เกษียณลงเนี่ยลูกๆทำไหวไหมลูก
ไหวไหวแน่นอนเพราะเรามีทีมงานนี่มีน้าเฮียเฮียอะไรต่างๆที่มาช่วยกันแล้วก็เรายัง
ฉะนั้นจริงๆแล้วอยากให้เกษียณสักทีหนึ่ง
ก็แม่จะได้พักไงจ๊ะ
แล้วจะให้แม่ไปทำอะไรอ่ะ
พร้อมตัดสินค่ะ เลือกคุณลูกค่ะ
ท่านประธานครับ ทำไมถึงเลือกคุณลูกครับ
ถึงแม้คุณแม่จะ ชนะมา2โหวตนะจาก commentator แล้วก็คนดูแต่ว่าตรง commentator เนี่ยคุณวสันต์เข้าข้างคุณลูกซึ่งแปลกมากคนมีประสบการณ์คนเคยรวยนะ ก็พูดง่ายๆเคยเจ๊งมาก่อนเหมือนกันในช่วงวิกฤตแล้วควรจะเป็นคนฝันร้ายที่กลัวเรื่องนี้ พูดเหมือนกับคุณวสันต์จะเข้าข้างคุณแม่แต่เลือกคุณลูกเพราะว่าท่านต้องเห็นโอกาสบางอย่างสำหรับประสบการณ์ถึงวันนี้นะเพราะฉะนั้นคนที่เคยผ่านวิกฤตและคิดว่า โอกาสก็มีไม่ใช่เอาฝันร้ายเนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะเป็นอุปสรรคในการที่จะยืนขึ้นอีกครั้งหนึ่งได้อย่างคุณวสันต์เนี่ยนะทำให้ประธานเนี่ยหันมาคิดเรื่องนี้นะคะแล้วก็เป็นปกติของคนไทยที่จะกลัวความเสี่ยงนะแล้วคนดูเลือกแบบนี้น่าจะเป็นปกตินะคะ แต่มา ประเด็นญาติเนี่ยพอคุณพ่อซึ่งอยู่ใน สภาอุตสาหกรรมด้วยแล้วก็หัวหมูทะลวงฟันอย่างคุณไผ่บอกว่าอยู่หน้างานณจุดนี้พูดตรงกันทั้งคุณพ่อและก็คุณไผ่นะว่ามันต้องเวลานี้เท่านั้นรอเวลานี้มา5ปีแล้วแล้วรออีกนิดนึงนะถ้าไม่ไปต่ออีกนิดนึงนะฮะ มันอาจจะสูญเสียที่5ปีที่ผ่านมาโอกาสที่จะไปได้เป็นธุรกิจที่ listed ในตลาดหลักทรัพย์เหมือนที่เพลินฝันเนี่ยมันอาจจะสูญสิ้นไปไม่ใช่ตอนนี้นะฮะแล้วคุณวสันต์ถามคำถามสำคัญว่าแล้วถ้าเกิดว่ามันเฟลไปบ้านนี้ล่มสลายไหมเหมือนกับน้องเพลินก็ดูความเสี่ยงไว้แล้วเธอบอกว่าไม่ถึงขนาดนั้นแล้วถ้ามันถึงขนาดนั้นสองสาวนี้น้องเพลินสู้นะแม่เขายังอายุไม่มากขนาดจะถอย กลับมาไม่ได้คือสิ่งที่ตัดสินใจว่าเมื่อผู้ทำธุรกิจนี้ ลุยเต็มที่แล้วก็ยอมรับว่า ดูความเสี่ยงมาทั้งหมดถึงโอกาสวันนี้แล้วจุดนี้เท่านั้นที่จะต้องเดินหน้าก็เลยเลือกอันนี้นะคะแต่นั่นคือประเด็นของธุรกิจนะประเด็นธุรกิจในรายการนี้มีเวลาแค่40กว่านาทีในการจะลงทุนเป็นหมื่นล้านนั้นต้องมีความรอบคอบน้องเพลินบอกว่ามันมีการดูศึกษาความเป็นไปได้แล้วและการศึกษาความเป็นไปได้มันต้องพูดถึงความเสี่ยงใน scenario หรือว่าสถานการณ์แตกต่างกันนะคะว่าถ้ามันเร็วสุดเป็นอย่างนี้ใน worst case ใน best case เป็นยังไงเนี่ยที่เขาจบ inter marketing มาจากเมืองนอกเนี่ยเขาต้องดูเรื่องนี้แล้วนะคะแล้วก็คงจะมีทีมงานที่พิจารณาเรื่องความเหมาะสมในการลงทุนทำธุรกิจแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องยากถ้ามันเป็นธุรกิจครอบครัวจริงๆแล้วในบ้านนี้น่าจะทะเลาะกันมาพอสมควรเพราะคุณพ่อบอกแล้วว่าพูดกี่ทีก็ทะเลาะกัน ในประเด็นแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ประเด็นที่ในครอบครัวเราจะตัดสินเรื่องของการลงทุนธุรกิจโดยใช้แม่กับลูกคุยกันลูกมันมีแนวโน้มที่จะแม่จะมองว่าลูกคิดผิดลูกยังเด็ก อยู่เสมอถึงแม้แม่จะเทรนโดยวิธีการว่าไปเมืองนอกส่งแค่สนามบินไปรับปริญญาไปเอง ให้เขามีความทัฟให้เขามีความแข็งแกร่ง และเขาก็มีแล้วคุณแม่ แต่ว่าเรื่องประเด็นธุรกิจไม่ใช่ประเด็นที่เรามาคุยกันแม่ลูก ถ้าเป็นประเด็นแบบนี้เป็นการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่นะลองฟังความเห็นของคนนอกในแง่ของธุรกิจครอบครัวในการตัดสินใจลงทุนนั้นอาจจะฟังความเห็นที่3และก็คือ จะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางธุรกิจนะคะเป็นกลุ่มของ consultant หรืออะไรแบบนี้นะคะมาพูดแทนลูกอะนะคะไม่งั้นคุณแม่ก็อาจจะฟังว่านี่มันลูกฉันก็คงไม่เก่งหรอกมันก็ยังเด็กอยู่ยังมีหลายคำที่บอกว่ายัง 50-50 นะคะแต่เขาก็แข็งแกร่งแล้วล่ะ ของั้นอธิบายว่าทำไมถึงเลือกคุณลูกนะคะแล้วก็หวังว่าเทปนี้ท่านนายกรัฐมนตรีจะได้ดู ถ้าไม่ได้ดูช่อง 5 ก็ส่งให้ได้ดูเพราะว่าการลงทุนหมื่นล้านนั้นประเทศไทยนิดเรื่องนี้ณเวลานี้การลงทุนจะช่วยเศรษฐกิจอันนี้ฟื้นขึ้นมาได้นักธุรกิจหลายคนถอดใจแต่นักธุรกิจของ Zero Waste ไม่ถอดใจและเห็นว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ต้องลงทุนมันจะช่วยเศรษฐกิจให้ยั่งยืนในระยะยาวได้ค่ะ
คุณเพลินครับ มาถึงตอนนี้เนี่ยสมาชิกในครอบครัวแต่ละท่านก็ยืนพร้อมหน้าพร้อมตาแล้ว คุณเพลินมีอะไรอยากจะบอกกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็สมาชิกในครอบครัวทุกๆท่านครับเชิญครับ
เพลินก็ขอขอบคุณนะคะที่สอนงานเพลินมาตลอด แล้วก็ในการทำธุรกิจครอบครัวเนี่ยค่ะ มันยากตรงที่ว่า เรามีพื้นฐานเดิมอยู่แล้ว คือพ่อกับแม่ทำไว้ดีอยู่แล้ว เวลาเพลินไปไหนทุกคนจะพูดว่า อ๋อ ลูกคุณพิชัยเหรอ ลูกคุณเดือนเหรอ โอ้โห คุณพ่อคุณแม่เนี่ยดีมากเลยช่วยเหลืออย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น คือเขาพูดเราก็ภูมิใจในความที่เราเกิดเป็นลูกของเขาทั้งสองคนนะคะ แต่ว่ามุมหนึ่งเราก็จะแบบกดดันตัวเองว่า เฮ้ย ฉันเนี่ยเป็นรุ่น2ขึ้นมา แล้วฉันจะสามารถนำธุรกิจนำองค์กรตรงนี้ก้าวไปสู่ความสำเร็จเหมือนอย่างที่เขาทำมา 30 ปีได้ไหม ตรงนี้เป็นจุดยากของคนที่เป็นทายาทธุรกิจเลย ถ้าเกิดใครไม่ได้มาอยู่จุดนี้เนี่ยคงไม่ทราบถึงตรงนี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพลินก็ ฝ่าฟันมาให้แม่กับป๊าเห็นนะมาตลอดว่าเพลินสามารถทำได้ถึงแม้จะมีล้มลุกคลุกคลานไปบ้างหรือว่าจะมีแบบทะเลาะกันบ้าง <laughs> ทะเลาะกันบ้างอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นสีสันในการทำงานเนาะแล้วเราก็มั่นใจว่าไม่ว่าเราจะล้มยังไงก็มีคนเคียงข้างเราตรงนี้ตลอดเวลา ขอบคุณค่ะ
คุณแม่มีอะไรอยากจะพูดกับทางคุณเพลินไหมครับเชิญครับคุณแม่
แม่ก็เห็นว่าเพลินแกร่งขึ้นนะ แต่ในขณะความแกร่งของหนูเนี่ย ประสบการณ์ต่างหากที่จะทำให้หนูยืนรอดอยู่ในธุรกิจนี้ได้ และจริงๆแล้วโครงการของหนูเนี่ย25 ปีนะแม่คงไม่ได้อยู่25 สุดท้ายตรงนั้น
ถึงอายุยืน
ยังไงก็ตาม แม่ก็คิดว่าในส่วนที่หนูจะต้องฝ่าฟัน มันยังมีหนทางอีกยาวไกลที่หนูจะต้องทำ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความที่หนูเป็นผู้หญิงเนี่ย อุปสรรคขวากหนามอะไรต่ออะไรมันจะต้องตามมาอย่างที่หนูอาจจะคาดไม่ถึงแล้วก็ อย่าลืมว่า ไม่ใช่หนูคนเดียว ยังมีครอบครัวทั้งหมด ทั้งราชาที่ฝากอยู่สำหรับหนูด้วย ระวังสุขภาพด้วยนะลูก
คุณแข็งแกร่งเหมือนแม่ไง
คุณผู้ชมครับอย่างที่ได้บอกไปอยู่เสมอนะครับว่าการประกอบธุรกิจในครอบครัวนะครับต่างก็มีปัญหาด้วยกันทั้งนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดได้รับการเปิดใจพูดคุยกันในระหว่างในครอบครัวนะครับปัญหาทุกๆอย่างก็จะหมดไปรวมถึงการประสบความสำเร็จในการประกอบธุรกิจในครอบครัวก็จะดำเนินควบคู่ไปด้วยกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับถ้ามีปัญหานะครับในการประกอบธุรกิจในครอบครัวและอยากจะให้รายการของเราเป็นสื่อกลางในการพูดคุยกันสามารถส่งเรื่องราวของคุณมาได้นะครับวันนี้ทางรายการของเรานะครับอยากจะช่วยให้ธุรกิจของพวกเขานั้นประสบความสำเร็จไปด้วยกันจึงขอมอบห้องพักโรงแรมซีแซนซันรีสอร์ทแอนด์สปาพัทยานะครับให้กับทางครอบครัวถิ่นสันติสุข2ห้องมูลค่า 56,000 บาทครับ ไปพักผ่อนนะครับพูดคุยกันในครอบครัวนะครับว่าจะยังไงสำหรับโครงการนี้นะครับแล้วค่อยกลับมาลุยงานกันต่อวันนี้ทางรายการนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับครอบครัวถิ่นสันติสุขทุกๆท่านเลยรวมถึง commentator ทั้ง3ท่านและท่านประธานสูงสุดและก็คุณผู้ชมที่ชมรายการในห้องส่งและที่ขาดไม่ได้นะครับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้านนะครับขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณครับ กลับมาพบกับรายการ The Family Business ได้ใหม่นะครับทุกวันพฤหัสบดีนะครับเวลา 20:50 น.ทางททบ 5 แห่งนี้สำหรับค่ำคืนนี้ต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับธุรกิจครอบครัวนะครับก็คงจะคล้ายๆกับธุรกิจอื่นๆซึ่งมีเรื่องที่เราจะต้องคิดพิจารณาตัดสินใจกันอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะเรื่องของการลงทุนไม่ว่าคุณจะเป็นธุรกิจครอบครัวหรือไม่ใช่ธุรกิจครอบครัวหลักในการพิจารณาเรื่องการลงทุนเนี่ยมันเป็นหลักการเดียวกันก็คือดูเรื่องของความคุ้มค่าคุ้มทุนดูเรื่องความเสี่ยงคุณค่าหรือว่าประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตสำหรับธุรกิจครอบครัวแล้วเนี่ยเวลาเรามีความเห็นแตกต่างกันในการเลือกที่จะลงทุนอะไรไม่ลงทุนอะไรจะมากหรือว่าจะน้อยการตัดสินใจเรื่องดังกล่าวเนี่ยเราทำเป็นทีมอาจจะมีคนข้างนอกอย่าตัดสินใจกันแต่เฉพาะในครอบครัวเท่านั้นเพราะว่าเวลามีความขัดแย้งกันแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นความขัดแย้งในเชิงอารมณ์และจะพานให้ทะเลาะกันทำธุรกิจครอบครัวเหมือนกับธุรกิจมืออาชีพทั่วๆไปครับ
แม่ก็เห็นว่าเพลินแกร่งขึ้นนะ แต่ในขณะความแกร่งของหนูเนี่ย ประสบการณ์ต่างหากที่จะทำให้หนูยืนรอดอยู่ในธุรกิจนี้ได้ ระวังสุขภาพด้วยนะลูก
เขาจะเปลี่ยนใจจากฟิวชั่นยุโรปก็มาทำอีสานให้ก็ได้
เอาตอนแรกก็บอกว่าจะทำเอง อาหารอีสานน่ะมันเกลื่อนแปดริ้วแล้ว
ใครจะดีกว่ามัทุรสไม่มีเลยถ้าตราบใดที่คุณย่ายังมีชีวิตอยู่
แล้วย่าอยู่กี่ปี
โอ้ย108 ปี
ให้ชีวิตงดงามด้วยความรู้